ทอดหัวเขาวันนี้ตรวจหวยหวยหาหน่อยประจําเดวันที่8พฤศจิกายน2563ขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยนะครับมาเป็นส่วนหนึ่งกับเราได้ที่ Bob บ,บบี้ช n แนลมี2ช่องทางการติดตามรับชมบ๊อบบี้ชาแนล t u b e b บ b อบบี้ n าแนลแฟนเพจครับ